สวัสดีค่ะ ทำกินทำขาย by ก้อยนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรการทำน้ำยำใสนะคะ น้ำยำใสนะคะ คือน้ำยำอเนกประสงค์นะคะ ไว้ทำน้ำยำซีฟู้ด น้ำยำลูกชิ้น ได้หลากหลายเมนูนะคะ ซึ่งถ้าเราทำน้ำยำแบบใส่พริกลงไปแล้ว เวลาลูกค้าทานไม่เผ็ด หรือว่าเด็กมาซื้อนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำยำใสเป็นการช่วยลดความเผ็ดนะคะ ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับและสูตรอาหารดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อยากกระซิบว่าน้ำยำใสนี้นะคะ เป็นสูตรที่เรียนมาค่ะ จากครูชื่อดังนะคะ ซึ่งมาคอร์สที่ราคาพอสมควรละค่ะ แต่วันนี้นะคะ จะมาแจกฟรีนะคะ ใครดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ถือว่ามีประโยชน์แน่นอนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะ มีน้ำมะนาวสดนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ตัวน้ำเชื่อมนี้นะคะ เราจะมีคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อให้ได้ทำน้ำเชื่อมกันไว้ก่อนเป็นการประหยัดต้นทุนในการซื้อค่ะ เราก็นำส่วนผสมทั้งสี่อย่าง ใส่ลงในหม้อผสมเลยนะคะ ทีละอย่างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ก็จะเน้นสูตรอาหารการทำที่แบบว่าไม่ยุ่งยากนะคะ เอาแบบง่ายๆ สั้นๆ ส่วนผสมไม่เยอะ สูตรนี้เราไม่ต้องตั้งไฟนะคะ ตามที่ก้อยเรียนมาก็ไม่ได้ตั้งไฟนะคะ รับรองค่ะ ก้อยไม่กักสูตรไว้ค่ะ เราก็ทำให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ มะนาวนะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะใช้มะนาวมีเมล็ดนะคะ ถ้ามะนาวไม่มีเมล็ดนะคะ ความเปรี้ยวมันจะน้อยกว่านะคะ เราอาจจะใส่ตามสูตรหรือไม่ก็แบบเว้นนิดนึงก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเพิ่มเติม พอเราทำเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ เปรี้ยว เค็มหวาน พอดีไหม แต่ละพื้นที่ก็ชอบทานรสชาติไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะ พอละลายแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ อย่าลืมเข้าไปดู ลิงก์วิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ ถ้าเราซื้อน้ำเชื่อมถุงราคามันก็จะ แพงนะคะ อันนี้น้ำตาลกิโลนึงยี่สิบห้าบาทแล้วก็ได้น้ำเชื่อม เหมือนกันเลยค่ะกับน้ำเชื่อมถุงที่ว่าราคาสามสิบตอนนี้สามสิบแปดนะคะจะสี่สิบบาทแล้ว เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆง่ายมากค่ะเลยค่ะ มันง่ายจริงๆนะคะ คือถ้าทำปริมาณมากให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คนที่จะทำกินในครัวเรือนก็มันเยอะไปต้องมาหาสูตรให้ยุ่งยากแต่ทำสูตรที่ว่าขนาดกลางๆคนที่จะเอาไว้ทำกินในครัวเรือนก็ทำตามได้ คนที่จะทำขายแล้วก็สามารถคูณสองเท่าของสูตรลงไปได้นะคะหรือไม่ก็ร้านเล็กๆสูตรนี้ก็ได้อยู่หลายจานนะคะ แล้วก็มันทำง่ายมากค่ะ แต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้นะคะเก็บได้เป็นเดือนนะคะแม้เราไม่ตั้งไฟ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูกันนะคะ คือสูตรนี้ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป